อัปเดตความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะ
Official Man United ประกาศคว้าตัวไบรอัน เอมเบอโมอย่างเป็นทางการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวไบรอัน เอมเบอโมปีกตัวเก่งทีมชาติแคเมรูนจากเบรนท์ฟอร์ดเสริมทัพเรียบร้อยแล้ว เอมเบอโมเซ็นสัญญากับปีศาจแดงยาวถึงเดือนมิถุนายน 2030 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี ฤดูกาลล่าสุด 2024-25 เอมบูโมระเบิดฟอร์มยิงไปถึง 20 ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นจำนวนประตูที่มากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของลีก และยังทำอีก 8 แอสซิสต์อีกด้วย ตลอด 3 ฤดูกาลหลังสุดเขามีส่วนร่วมกับประตูเฉลี่ยสูงถึง 18 ครั้งต่อฤดูกาลนับตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด เอมเบอโมเปิดใจว่า ทันทีที่รู้ว่ามีโอกาสย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ สโมสรแห่งความฝัน ทีมที่ผมใส่เสื้อมาตั้งแต่เด็ก เขายังเสริมอีกว่าตั้งใจจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ภายใต้การคุมทีมของอโมริม
สโมสรเอซีมิลานบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแปวีส เอสตูปินยาน แบ็กซ้ายทีมชาติเอกวาดอร์จากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ด้วยค่าตัวรวมสูงสุด 19 ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น 17 ล้านยูโร และโบนัสเพิ่มเติมอีก 2 ล้านยูโร
ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานยืนยันว่า Here we go จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ การย้ายทีมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้เอสตูตินยานเข้ามาทำหน้าที่แทนทีโอเฮอร์นันเดสที่กำลังมีข่าวย้ายออกจากทีม โดยขณะนี้เหลือเพียงขั้นตอนเอกสารและการตรวจร่างกายก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้การเจรจาได้รับความเห็นชอบจากโทนี่บลูมเจ้าของสโมสรไบรตันและนักเตะก็ตัดสินใจเลือกย้ายไปเล่นในศึกกันโชเซเรียอาแม้ก่อนหน้านี้จะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ตามรายงานจากโก และนักข่าวชื่อดังฟาบริซิโอ โรมาโน
ลีดส์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวอันตอนสตาร์กองกลางชาวเยอรมันวัย 26 ปี จาก TSG Hoffenheim โดยสัญญาระยะเวลา 4 ปี สตาร์กถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ 6 ของทีมลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เขามีประสบการณ์ในบุนเดสลีกามากกว่า 250 นัด และเคยติดทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่มาแล้ว และเป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ยุโรป U21 ปี ปี 2021 โดยฤดูกาลที่ผ่านมา เขาลงเล่นในศึกยูโรปาลีกให้ฮอฟเฟนไฮม์และทำประตูใส่ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้อีกด้วย
แมนยูเดินเกมล่ามาร์ติเนส แต่โดนวิลล่าปัดทันควัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าแก้ปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตู หลังอังเดรโอนาน่ามีอาการบาดเจ็บ โดยมีรายงานจากเดลี่เมลว่า ปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนส จากแอสตันวิลล่าเป็นการชั่วคราว ข้อเสนอดังกล่าวถูกวิลล่าปฏิเสธทันที โดยมองว่าไม่เหมาะสม และยังยืนยันชัดว่าหากจะปล่อยตัวจะต้องเป็นดีลถาวรเท่านั้น พร้อมตั้งค่าตัวแชมป์โลกปี 2022 รายนี้ไว้ที่ 40 ล้านปอนด์ The Mirror และ The Sun รายงานตรงกันว่ามาร์ติเนสยังคงมีสัญญากับวิลล่ายาวถึงปี 2029 และสโมสรไม่มีแผนปล่อยยืมแต่อย่างใด แม้ตัวนักเตะเคยแสดงท่าทีอำลาแฟนบอลในเกมเหย้านัดสุดท้ายของฤดูกาล
เชลซีลุ้นปิดดีลชาวีไซมอนส์หลังนักเตะเปิดใจย้ายร่วมทีม ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าชาวีไซมอนส์เปิดทางเต็มที่สำหรับการย้ายไปเชลซี หลังมีการติดต่อโดยตรงกับทีมงานของเขาอย่างต่อเนื่อง การเจรจาระหว่างเชลซีและไลป์ซิกกำลังดำเนินอยู่ โดยดีลนี้ขึ้นอยู่กับการปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีมเชลซี เช่น เอ็นคุนคู โจอัลเฟลิกซ์ สเตอร์ลิง และนีโก้ ขณะเดียวกัน อาร์เซนอลก็ยังให้ความสนใจชาวิไซมอนส์เช่นกัน แต่สำหรับชาวิไซมอนส์ตอนนี้ เชลซีคือเป้าหมายหลัก และการเจรจากำลังดำเนินอยู่